เรามาดูวิธีการเปิดเครื่องทำงานนะครับของตัว Smart Guard นะตัว Smart Guard เนี่ยเราจะเป็นเครื่องดักยุงนะครับเวลาเราเปิดก็ให้เปิด 24 ชั่วโมงไปเลยนะครับแล้วก็เปิดต่อเนื่องกัน 7 วันไปเลยไม่ต้องปิดเครื่องนะครับเปิดยาวๆไปเลยอยู่บ้านออกนอกบ้านเราก็เปิดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ค่อยมา อาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาดูเปิดเอายุงเอาไปทิ้ง1ครั้งถ้าเราเปิดปิดปิดเนี่ยมันจะทำให้ดักยุงไม่ได้ นะครับแล้วก็วิธีการก็คือเปิดแกะกล่องมาเนี่ย ตัวจะสำเร็จแบบนี้เลยไม่ต้องประกอบอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กให้แน่นนะแล้วเราก็เห็นไหมครับมันจะมี on off อยู่ตรงนี้นะครับตัว on off แล้วก็จะมีเดือยเนี่ยเดือยจะเป็นบอกว่า ตัวเครื่องปิดหรือเปิดอยู่นะครับให้เราบิดเดือยตรงนี้ ไปให้ชนเลยนะฮะ ทำไมแทงนะ ขยับปลั๊กก่อน ขยับปลั๊กนะฮะ ขยับปลั๊ก การคือเปิดเครื่อง ปึ๊บแบบนี้นะครับ เครื่องทำงานนะก็จะมีไฟสีม่วงๆนะครับมีไฟสีม่วงอยู่ข้างในทีนี้วิธีการก็คือว่าถ้าเราจะปิดเราก็ปิดมืออย่างนี้นะฮะ เราอย่าถอดปลั๊กเลยเพราะถ้าเราถอดปลั๊กเลยเนี่ยไอตัวช่องเนี้ยสมมติถ้าเราเปิดปุ๊บ ตัวช่องมันจะ มี พัดลมข้างในมันจะหยุดทำงานแล้ว ช่องลมเนี้ยมันจะเปิด อยู่เพราะฉะนั้นทำให้ยุงบินหนีออกมาได้นะครับก็ข้อควรระวังก็ถ้าจะเปิดปิดก็ปิดตรงนี้ก่อนปิดให้สนิทนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ยุงบินหนี ขอบคุณครับ